เออทำอะไรทำอะไรขี่ไปไหนมา
เอ้าไอ้ส่งไอ้ที่ไหนวะ
มันอึ้ง
ฮะ
มันเห็นลูกตาหนูมันอึ้ง มาได้มา
เอ้ยเร็วดิ
ไปล้างหน้าล้างหน้ากินนมดูไปกินนมนอนดูไป
ผักชีต้นหอมยังไม่ได้เด็ดเลยเนี่ยเอามาให้เนี่ย
นี่
กลัวไหม
โทรศัพท์ใครเนี่ย
กลัวไหม
หันเลยไหม
กลัวไหม
เด็ดด้วยเด็ด เด็ดที่ใบมันเน่าออกด้วยไม้ตักน้ำให้ยายหน่อยถ้วยหนึ่ง
นี่มาดู นี่ดูหมองทำอะไรดิหมองทำอะไรวะเมษาทำไหมเมษาทำไหม
เสียใจก็หมดเลย
ทำไหมลูกทำป่ะ ทำไหม
แก้วน้ำก็ได้ไหม
เมษาทำไหม ไหนกินป่ะเมษากินไหมลูกกินป่ะ
หนูใส่อะไร ใส่นี่เลย
กินอะไรกินอะไรบอกยายกินอะไรลูก
นี่ไง
กินอะไร
เอาหน้าหอม
กินไก่ป่ะ กินอะไรคะ
ดูวังรูนะเว้ย
ไม่ใช่เทขวดลงไป
มึงหาไม่เจอหาไอ้นู่นกูก็หาไม่เจอ
ซอสอร่อยมากเลยมั้ย เทขวดลงไปน้ำส้มไม่ต้องกินเลย กินน้ำส้ม เออใส่ไหมใส่ไหนใส่ไหนใส่นี่ใช่ไหมใส่นี่ใช่ไหม เออ
อันนี้เมนูอะไรเนี่ย
ผัดหมี่
ผัดหมี่
อันนั้นผัดหมี่อันนี้ก๋วยจั๊บอันนั้นต้มยำอะไรอีกอ่ะ
มีหมูไหมน่ะ
ไม่ใส่หมูไม่มีหมู
อ๋อวันนี้
ฮะอะไรอีก
มีแต่เด็กเส้น
ต้องใส่น้ำเยอะน้ำตาลอีกเป็นน้ำอีก
เมษากินผัดหมี่ป่ะ เออกิน แย่งทีเดียว อืม น้ำตาล
ผัดหมี่นึกถึงยายเลยยายชอบกินผัดหมี่
น้ำปลา เออสีแดง
หืม
สีแดงไม่ใช่สีเขียวสีแดง
นึกถึงยายเลยอ่ะ
เออ
ยายชอบผัดหมี่
ผัดหมี่ อืม มีบอกมีก่อนมี
เออ หลีกกันไม่พ้น
ไปหาแม่ไม้หาแม่ไม้
อ้าวครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ไปไหนหนา ต้มก๋วยจั๊บไง
ไม่รู้จะกินทันไหมว่านะมันหลายอย่าง
เรากินข้าวเหนียว
ฮะมิตร
นะ
จะกินทันมั้วะ
ของไอ้หยีอยู่ข้างล่างนู่น
หลายอย่างแฮะ
ไม่ดูกูซื้อก็ได้ นี่ไป ต้มข้าวดู
เนาะ ถ้ามีแบบนี้มันต้องมีไอ้นั่นน่ะมีไอ้
เต้าหู้
ทำนาบีบปลา
เต้าหู้ด้วยไอ้
น้ำอะไร
แคบหมูเก็บไอ้
เออน้ำแป๊บซี่
นั่นน่ะ
กินมนต์ครับกินไม้
กรอบๆอ่ะ
หรือวางไม่วางก่อนอีกนานไปได้ใส่
นะ
เอออีกนานไปได้ใส่
<laughs>
วางนี่นะ วางแอบไว้ในกระบะรถดีนะ
โอเค
ไปล้างหน้าเราไปล้างหน้าดู
เสียดายหมี่ผัดๆไปงั้นแหละ
อันนี้อะไรนะรัก
หมี่เขาลวกมาแล้วด้วยเนี่ยน่าจะเละอยู่นะเนี่ย
ทำน้ำซุป
เออ
ลูกมาเลยเหรอ
ลวก ไม่ใช่ใช่วันนั้นจะโรงเรียนทำก๋วยเตี๋ยวไก่
อะไรแค่นั้นก็พอแล้วมั้งถุงนึง
แล้วก็เรียนเนี่ยจะไม่พอกิน เนี่ย
น่าจะเละอยู่เส้นมันขาดแล้วอะ
อืม
ธรรมดาเราผัดเลยเรามันเส้นไม่ขาดนี่เส้นมันขาดแล้วอะ
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวเหอะกินไปเหอะเสียดายของเนาะ
เปรี้ยวด้วย ก็ไอ้ซื้อมาจาก
ดีกว่าไม่มีอะไรกิน
ที่เขาขาย
หมูเอามาจากไหนเส้นอ่ะ
กูก็หากูกินมาเด
อืมนี่ก็เส้นใหญ่
กูมีที่กินกูก็หากินกูไป
คนเส้นใหญ่ <laughs> ตรงนี้ได้เส้นมา
อืม แฉะแล้วเนี่ยมันเปื่อยแล้วเนี่ย
ก็แผลเด็ก
มันเส้นลวกมาแล้ว
เปื่อยนั่นน่าทำก๋วยเตี๋ยวได้
ไม่เอาแล้วไม่กินแล้วก๋วยเตี๋ยว เบื่อ
ผมใส่น้ำเยอะเกิน
แห้งไงก็เข้าแล้วแห้ง
แห้ง แห้ง
เอาไปไว้นะ
ก็ผัดให้มันแห้งก็ผัดให้มันแห้งอ่ะ
เปื่อยเพราะหมี่แค่นั้นน่ะโลกน้ำมาแล้ว
เอาก็ที่เขาทำกินนั้นเขาทำอะไรเหลือ
หมี่ไม่ได้ลวกไงหมี่ไม่แห้งอันนี้หมี่ลวกมาแล้ว มันเปื่อยแต่ทำไปงั้นแหละเสียดายของมันมี ไง
แล้วก็หมดเรื่องไม่ต้องห่วง
มันมีของไงผัดไปงั้นแหละ
อะไร รสดี ใส่ด้วยเหรอแล้วใส่ไม่ใส่น้ำมะนาวเหรอ
กินนะ
ใส่มะนาวไปยังไง
ลองกินก่อนสิ
แฉะ
อืมหมี่ลวก
จิ้มพูดอะไรก็ไม่ไป
โอ้ย เป็นเหลวอย่างน้ำผัดอะไรเงี้ย
หมี่มันลวกมาแล้ว
ตอนนอกขึ้นจากน้ำมันไม่ใส่นั่นเลย
หมี่ลวกมาแล้วหมี่ก๋วยเตี๋ยวที่โรงเรียน
ไปล้างหน้าก่อนลูก
ไม่เตามันอื้อเลยนะ
ล้างหน้าก่อนเหมือนแมวเลย
มันไม่โชนอ่ะ
ล้างหน้าก่อน ล้างหน้า
เตาไม่โชน
ผมรสเลยนะ
ฮะ
ใส่ผงชูรสเลย
เปล่า
ใส่ยัง
ไม่แต่เนี่ยไม่เดือดเลย
เตาไม่โชนว่ะ เตาอื้ออะ
เตามันน้อยอ่ะ
อืม
มันไม่ไปเอาเตานู้นอ่ะ
เตามันน้อยไม่ค่อยเดือดเลย
ตอนนู้นลมแรงอีกลมพัดไปผ่านไปอีก
มันก็หันหน้าไปเตอร์อีกแล้ว
ลมแรงอย่างเงี้ย อันนี้ดีแล้วโอ่งกั้นเนี่ย
ไม่ใช่แล้วหินหน้าต่างหากหินเตอร์เลย
ไม่หยุดโฆษณามั้งเลยเหรอเขากี่นาทีโฆษณาทีอ่ะขั้นตอน แบบพระโคหยุดโฆษณาก่อนแล้วมาใหม่
โอ้ยยี่มึงพูดไปใกล้ๆเขากำลังอ่าน
กดได้เลย
โอ้ยรวงบอกว่าเห็นมีผู้ชายคนเดินเข้ามาถ่ายรูปน่ะเขามาทำอะไรอะใคร บอกว่าคนข้างบ้าน
แต่นี้ไปทำอะไรดูไม่โคหาปลาอย่างเดียว
ไม่ขโมยอะไรถ่ายรูปอย่างเดียว เอา
การผสมพันธุ์ปลาช่อนน่ะ
กินนมกินนมกินนมไปกินนมกินนมไปกินนมไปกินนม
ไม่เดือดแต่ว่าช้าว่ะ
แล้วถ่านมันไม่แรงด้วยตะแกรงอะไรมันไม่แรงวะ
เตาน้อย เลยเส้นถุงใหญ่เลย มันไม่แรงเลย
บอกให้ไปคีบใส่อันนู้นไม่ไปอ่ะ
โหเสร็จแล้ว
คีบใส่อันใหญ่นู่นน่ะ น่ะล้นแล้วล้นแล้วน่ะ
เหลืออะไรเหลือนึ่งข้าวเหนียวเหรอ
เดือดแล้ว
เหลือนึ่งข้าวเหนียวอย่างเดียวเหรอ
จะไม่พุ่งเลย
ฮะ
เรื่องเหนียวดำมึงอะ
เหลือข้าวเหนียวกับสูตรดำสองอย่าง
โอ้ไปก่อเตานั้นเตาเดี๋ยวไปไหน
ไปก่อเตานู้นดีกว่าง่ายกว่าไหม
แล้วทำไมมือเงียบจัง
ไฟมันดับอืด
ไม่ใส่
อ้าวก่อเตาใหม่ก่อเตาใหม่
คนผัดนั่งหน้าหอยเลย ไม่รู้เกิดอะไร
พ
ไม่เคยทำกับข้าวที่แบบขนาดนี้ไม่เคยลองชอบแบบเตาทงเตาถ่าน
อกลับอีกทีมันไหม้เลยอ่ะ
นั่งหลับเลยอ่ะ
นั่งหน้าห้อยกลับอีกทีไหม้เลยอ่ะ
นั่งหลับแล้วอ่ะ
ห้อยอะไรหลับ
ทำไม มีก็เงียบคนทำก็คอตก
พอกลับอีกทีไหม้เลยอ่ะ
ชอบเลยชอบทำกับข้าวเลยอื้อ
ไอ้คนมั่นก็มั่นจริง
ไอ้คนตายว่าอ๋อเป็นเพราะไอ้ทูนี่เอง
ไม่มีปากมีเสียง
เอาเตานี้เหรอ
เออ
ฮะ
ไม่มีปากมีเสียงกับใคร
เตานี้เหรอ
เออ
เอาเลยเลยเลยจัดการนะเย
มันไอ้นี่
แต่ถั่วงอกไม่บอกอ่ะ
ใส่ มันช้า
พยายามไปก่อนดิหยี
อะไร
ยางอ่ะถังเชื้อปืนไปไหนที่ตั้ง
ก็ยกเตานี้ไปเทเลยถ่าน
ไอ้หามองก๋วยจั๊บทำไมถุงเดียวแต่แค่นั้นก่อน
เนี่ย
โอ้ยทำให้หมกกินเพราะนั้นก่อน
จริงวัวมึง
อะไรนะหนาไปไหนแล้วล่ะ
เนี่ยตักถ่านไปใส่เตานู้น
ก็ทำอะไรก็ทำ
บอกให้ก่อเตามึงเอาไฟออกมันไม่ไปก่อ
ไม่ต้องก่อก็ตักถ่านนี่ไปเฉยไม่ก่อ
ก็พ่อตักไปสิเขาก็
ตักถ่านไปเตานู้น
พ่อตักไปเลยป้าใส่กระป๋องใส่อะไรก็ไป
ป้ากระป๋องก็อยู่ตู้
พี่หมองตักดูหน่อย
ยกเตา
ฮะเหลือ
ตักขึ้นมาดูหน่อย
ยกเตาไปเทก็ได้
ฮะ หนูหลักให้ยกเตาไปเท
มันไม่ใช่ง่ายก็ จะ
ที่ไหน
ตักขึ้นมาดู
ยกมือ
บอกให้ใส่กระป๋อง
งั้นก็มือ
ใส่กระป๋องก็เหลือแต่
งั้นก็
กระป๋อง
ตักถ่านไป
เอามือหยิบไป งั้นก็เอามือหยิบไปตามสบาย มันไม่ติดอะพ่อ
ร้อน
อ้าวสวมรอยเลย
ช้า
พ่อก็เอานั่นไปใส่เลย
ยาง นี้
ถ่าน
ยางให้มองนี่ติดหนาใช่ไหม
เนี่ยถ่านเนี่ยยกไปเลยเนี่ย
ไหนมีที่ตักเปล่าแล้วนะ
นะ เออ
ตักถ่านไง
นี่เอาถ่านนี้ไปเลยมันติดนะ อะไร
ยกเตามาเท
นี่ตักถ่านนี่โอ้โห
หนู ให้ยก
ยกไม่ได้เตาปูน
เนี่ยยกเด็ก่อนนั่นน่ะ
<laughs> นี่เอาถ่านตักถ่านไปตะหลิวอะตะหลิวตักถ่านนะ
ตะหลิวไม่มี
คีบไปดิ
คีบอยู่ไหนอะที่คีบไม่มี
ก็ยกเทยกเตาคว่ำเลย
ที่คีบทำไมไม่มี
หยิบไปไม่ไกลหรอกมือหยิบไปก็ได้มันใกล้ๆเอง
เอาทูลองหยิบให้ดูก่อนเด้
ตะหลิวใหม่เนี่ย
ไม่ว่าง
ที่คีบไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
คีบไม่คีบก็มีอยู่ปากไอ้ถังตะกี้มันอยู่ตรงไหน
แหม อันนี้ไว้ดูหน้าไม่มี
นั่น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 
ไม่มี
ไม่มีใช้ทาน
นั่นนั่นใต้ถังอะ
ไหน
ใต้ถัง
เออก็น้ำมันนั่นอยู่
อันเนี้ยไว้ส่งได้นะเวลาทำไม่มีที่ทาลิปสติก
เนี่ยที่ไปวางเลยเออที่ไปวาง
เอาเก็บใส่ร่องมืออะ
อ่ะมา
คุณหลบ กูได้แต่งเช้าด้วย เดี๋ยวเกิดทันมันเหยียบมันก็กินก่อน
อันนี้ก็แรงไป
เช้าไป
ไม่แรงหรอกเนี่ยไม่ชอบ
รองเท้าอยู่บ้านดีกว่า
ไม่มันจะ
ลืมรองเท้าอีก
นี่เริ่ม
ไม่นี่เลย
เริ่มเราจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
กินปลาเยอะเริ่มฉลาด
เออเริ่ม
โอ้ยสวยขนาดกินแค่นี้สองเตายังไม่ทันเลยอยู่โรงเรียนคิดดูสิ10 คนอ่ะ
พอถือไป
แก๊สล้ม
พอถือไปปุ๊บไปวางเทข้างเตาแล้วหยิบขึ้นทีรันทีรัน
ปลาเยอะเหรอ
พอตำเสร็จ
ปลาเต็มตู้เย็นอยู่เฮ้ยเดี๋ยวหล่น
แสดงว่า
ภาวนาจะปิดสักทีว่าโรงเรียนแบบเลิกกินสักที
วันนั้น
เอากินทั้งหมดละหนู
วันนั้นตกปลา
ตาไม่ได้ลืมตามันจะกินจะกิน
วันนั้นหยิบกระป๋องฐานเนี่ยหยิบกระป๋องฐานเนี่ย
เออเคยสู้ซ่าหน่อยแบบโหนิ่งเงียบนิ่งเงียบไม่ไหวว่ะ
โอ้แม่งเละเลย
อันนี้มันต้องไฟร้อนๆนะ
อืมมันใช่มัน
นาทานนะ
เดี๋ยวต้มเตานู้นก็ได้เตานี้
ตอนเนี้ยเดี๋ยวก็เสร็จแล้วไม่มีงานแล้วลูกก็ตำนะ
ต้มยำไง
ไปมาเป็นสามเตา
ไม่เตานี้จะทำอะไรไม่นั่งทำอะไรนึ่งข้าวเหนียว
โอ้ยรับ
ทำอะไรป่ะ
มีเมนูก็ต้มข้าวเหนียว
ไม่ทำเป็นนึ่งข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เดี๋ยวนี้เพิ่งนึ่งเลยต้ม
ต้มแล้วต้มแล้ว
จับอะไรต้มให้มันเดือดไปก่อน
มาก๋วยจั๊บไม่ได้เลย
นี่ใครเตานี้ไม่เป็นอ่ะ
ตอนเล็กไม่ขายไม่ได้
เอาทานใส่ดิ
เตาไอ้ทานอ่ะ
นี่
ปัญหาไปเอาเดี๋ยวก่อนใจเย็นปัญหาไปเอา
นี่หม้อแล้วต้มอะไร
จะได้ทำให้เนี่ยจะได้นึ่งข้าวเหนียว
หม้ออะไร
เฮ้ยปัญหา
ต้มไก่
ไอเนี่ยทานใส่ไปไหม
ปัญหาถังน้ำมันที่อยู่หลัง
ไก่
กระลอนไหลน่ะ น้ำมันในนิวหรือว่าอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ใช่น้ำมันใกล้ไฟใกล้อะไรมันเป็นถังอยู่
ไหนน้ำมันไหนอ่ะ
เป็นถังใหญ่นี่
รถเนี่ยเหรอ
เออ
ตากแดดไป
ตะทูนเอลอยู่ตรงไหนบังมา
ถ้ามันร้อนแอบไหนเข้าเพิงไปก่อน
โอ้ย
โอ้ยยกแก้วเข้าเพิงไปก่อน
ไอ้ค่ายนี่เยอะแล้วจังวะวัน
อะไร ผมเหรอ
ใครก่อไฟแล้วไม่สนไม่สงสารคนอยู่ใต้ลมเลยมั่งเลยนะ
โอ้ย
เอล
เอาปากแดงเอาปากแดง
ไม่เปิดออกหน่อยไหมเหรอ
เนี่ยเปิดที่หลัง
เดี๋ยวจะให้มันเย็นก่อนมันตากแดด
ลมไม่ออกเลย กล่องนั้นน้ำมันมันดัน
แล้วมันพังเรามาซื้อมันไม่ยกล
ว่าทำไม
ทั้งไอ้ทั้งไอ้นิวไม่รู้เรื่องเลยสักคู่
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
นี่เขาวิ่งไป
ต้องไปซื้อ
เหม็นกิน
เป็นเดือนเลยนะ
โน้ไปถึงลอง10 บาท
21 บาท
เองตอนเมื่อวานเนี่ย
โซล่าโซล่า21 21นี่โซล่า21
นี่ขนาดแค่นี้นะเนี่ยโดนในหลังโดนต้นโดนปัญหาเลือด เด้งเลย
95
รู้ไหมไอ้
ไม่
น้ำหมูคือแบบอย่างนี้เนี่ยวิ่งคนตัววิ่งรถเนี่ยหมูมาขาย หมูอ่ะไอ้
รักมันลุกมาไม่ไหวเลย
มันจะลุกมาไหมมันอ่ะ อยากนอนให้มันก่อน คนไม่สบายมันก็ไม่อยากคุย
ไม่รู้เขาอมใครอ่ะ
แล้วตุ๋ย
แม่นะตุ้ย
ปลูกป่า
ไปปลูกปากแต่ถัง
มันแห้งตากลม
มันเหี่ยวมันรูดไม่ได้
แล้วอย่าลืมแล้วกัน
ไม่เลยตากลมเดียวตากหน้าลงหน้า
ไปลืมอีก
ใช่เราเดียว
เหี่ยวเดี๋ยวกินไม่ได้
ตอนเนี้ย คือวันวัน